สวัสดีค่ะ คนราศีสิงห์ทุกคน ขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกๆคนเสมอสำหรับทุกๆการ support ทั้งการมารับชมคลิป การกดไลค์ การกดแชร์ การกดปุ่ม Super Thanks การโอนค่าขนมให้ตา การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการมาดูดวง ซื้อของเสริมดวงด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่า เรื่องไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายน จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ว้าว ช่วงนี้คุณมีความสุขกับชีวิตนะคะ ถ้าไปหาเพื่อนก็คือแบบ ไปหลั่นล้ากับเพื่อน ไปมีเวลาอยู่กับเพื่อนๆ ไปเที่ยวบ่อยๆก็ได้ค่ะ หรือเดินทางบ่อยๆก็ได้นะ หรือถ้าจะเรียนอะไรเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่มั่นใจ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกกลัวในบางครั้งเนี่ย คุณก็ไม่ย่อท้อ เพราะคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเรียน เก่งเร็ว เก่งไม่เร็วไม่รู้ แต่ฉันมีความสุขที่ฉันได้เรียน อืม บางคนอาจจะแบบลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ ที่คุณก้าวข้ามมันมาแล้วด้วย The Moon The Sun เนี่ย คุณเรียนอยู่ คุณศึกษาอยู่ เหมือนกับ ถ้าสมมุติก่อนหน้านี้ คุณคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองไม่เก่ง หรือว่าไม่มั่นใจพออะ แล้วก็ไม่เรียนมัน คุณก้าวข้ามข้ออ้างนั้นนะคะ มาได้แล้ว แล้วคุณก็เรียนไป เรียนรู้บางอย่างไป ทั้งๆที่คุณกลัวอยู่ ถึงแม้จะมีความกังวล มีความกลัวบ้าง แต่คุณไม่ยอมแพ้ เนี่ยแหละคือทักษะสำคัญของคนราศีสิงห์นะคะ หรือคุณอาจจะรอบางอย่างอยู่ เกี่ยวกับเรื่องของเงินก็ได้ คุณยังรู้สึกว่าเออไม่มั่นใจเลยว่ามันจะได้ไม่ได้ แต่คุณก็ใช้ชีวิตแบบ No สน no care คุณใช้ชีวิตแบบเริงร่า หรือมีความสุขไว้ก่อน เพราะคุณรู้ว่าถ้าพลังงานของคุณหรือว่าความคิดเชิงบวกของคุณเนี่ย ที่ถูกส่งออกไปอะในทุกๆวันนะคะ ที่คุณใช้ชีวิตอะพลังงานมันเสแสร้งกันไม่ได้ พลังงานมันโกหกกันไม่ได้ มันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ามัวแต่ไปกลัวไปจดจ่อกับเรื่องเศร้าๆเนี่ย มันก็จะมีแต่เหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเศร้าเพิ่ม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ มาดูสิ เรื่องไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายน จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ อืม อยากที่หล่นมานัก เจ็ด เจ็ด ควีนถือไม้เท้า คิงถือดาบ ควีนถือดาบ อะไรเนี่ย มาติดกันเลยทุกคน อือหือ The High Priestess ใครที่อยู่ในงานที่ไม่ชอบ ถ้าคุณส่งเรซูเม่นะคะ หรือคุณกำลังหางานใหม่อยู่เนี่ย คุณอาจจะไปเจอบริษัทหนึ่งที่คุณถูกใจ ในเดือนพฤศจิกายน หรืออาจจะได้ย้ายไปเลยด้วยซ้ำไป บางคนอาจจะจบจากตำแหน่งเก่า แล้วไปรับตำแหน่งใหม่ในบริษัทเดิม บางคนอาจจะจบกับการแบบเหนื่อยมากๆ ลงมือทำตลอดเวลา ไม่หยุดพัก เป็นไปพัก หรือจะต้องวางแผนพักมากขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ถ้าคุณเหนื่อยแล้วคุณไม่พัก คุณจะถูกบีบ ให้คุณได้ป่วย หรือให้คุณได้หยุด แต่ถ้าคุณรู้ตัวก่อนเนี่ย พักบ้าง มันโอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปรู้สึกผิดนะ เพราะตาก็เป็นนะคะ คราวนี้เนี่ย ตารู้สึกว่าคุณจะเติบโต นี่คือ King คือ Queen หมดเลยอะแล้วมี The High Priestess ขึ้นมาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณสุดหรือยังนะ ทางด้านจิตวิญญาณอะ แต่มันเติบโตได้ทุกวันและเรื่อยๆ ถูกไหมคะ คุณจะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้น มาดูซิเรื่องอะไร อืม เห็นไหม คุณอาจจะมีความผิดหวังบางอย่าง คนราศีสิงห์ มันเจ็บปวดมาก มันเหมือนฝนตกตลอด คุณอาจจะ มองเห็นตามความเป็นจริงบางอย่างในเดือนหน้า แล้วก็ลงลึกด้วย ลงลึกไปแก้สิ่งนี้ ที่เป็นความเจ็บปวดของคุณที่อยู่ภายในอะค่ะ ไปเยียวยามัน มันยากสุดเลย ไอ้การที่เราจะลงลึกไปแก้แบบ อ่า เช่น มีใครบางคนเคยพูดกับคุณเมื่อนานมาแล้วว่า ยกตัวอย่างนะคะ คุณทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ยกตัวอย่างเรื่องนี้ หรือ คุณทำอะไรก็เล่นๆ ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำเหล่านี้ ที่คุณเคยอนุญาต อันนี้ยกตัวอย่างเป็นคำก่อน อาจจะไม่ใช่คน อาจจะไม่ใช่ความรักอะนะคะ แล้วมันเข้าไปข้างในอะ แล้วเรียบร้อย คุณอาจจะใช้สมาธิ ในการไปแก้ปมนี้ได้ หรือใช้การอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับลมหายใจ เพื่อที่จะ มองเห็น และยอมรับด้านมืดตรงนั้นที่คุณเป็น หลายๆคนไม่ยอมรับว่าเราคิดกับตัวเองไม่ดี ปฏิเสธอยู่ตลอด วิ่งหนีอยู่ตลอด หลบหนีอยู่ตลอด ถ้าคุณหลบหนีกับบางเรื่องเนี่ย ในเดือนพฤศจิกายน คุณจะได้ไปแก้ตรงนั้นแล้ว แล้วมันจะจบ เกิดใหม่ เพราะ ถ้าคุณไปกระเทาะ อัตตา ความไม่สมเหตุสมผลหรือความเชื่อล้าสมัยเนี่ยเก่าๆของคุณได้ ในเดือนถัดๆไป คุณก็จะเบามากขึ้น คุณเรียนอะไรอยู่ คุณก็จะเปิด intuition ใช้ใจได้มากขึ้น ใช้หัวให้น้อยลง เปิดใจยอมรับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้ได้มากขึ้นนะคะ มาดูสิ ตอนเด็กๆอ่ะ คุณถามคำถามบ่อยไหมคะ ความเจ็บปวดจบแล้วนะ ความเจ็บปวดจบแล้วค่ะ มุมมองในชีวิตของคุณในเดือนพฤศจิกายนจะเปลี่ยนไปนะคะ อาจจะเป็นใครที่แบบรู้สึก toxic ในความรัก คุณอาจจะจบ toxic ในเดือนหน้าได้ หรือมีแผนการว่าเออไม่ยอมละ รักตัวเองไว้ก่อน ฉันเลือกตัวเองไว้ก่อน อืม ถ้าลึกๆคุณกลัวว่าคุณจะไปเจอคนที่ไม่ดีกว่าเดิมอ่ะ คุณก็ต้องลงไปแก้ในใจ ว่าคุณคิดเกี่ยวกับความรักเรื่องอะไร มันถึงจะกระเทาะ แล้วเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่เชื่อใหม่ได้ ถ้าคุณเชื่อเหมือนเดิมอ่ะ เช่น ความรักเท่ากับนอกใจ ยกตัวอย่างนะคะ คุณจะไปเจอคนที่เข้ามาแล้วก็นอกใจคุณอยู่เสมอ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนได้ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆกระเทาะ ค่อยๆให้มันตายลงทุกวันน่ะ ตัวตนเก่าๆเนี่ย ที่มันไม่โอเคอ่ะ คุณสามารถทำให้มันตายลง ในทุกๆวัน คุณก็จะกลับมาเป็นคนที่มี energy ที่มัน fresh สดชื่น แล้วก็เปิดรับคนที่ดีกว่าได้ พลังงานแบบไหน ดึงดูดแบบนั้น คุณเป็นคนแบบไหน พลังงานแบบไหน หรือเชื่อแบบไหนอะค่ะ คุณจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหา เพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ในความ toxic เลือกที่จะรักตัวเองก่อน แล้วคุณจะไปอยู่ในจุดที่ คุณสมควรที่จะได้อยู่ แน่นอนนะคะ อืม มาดูสิ ตาขอดูเพิ่มดีกว่า ไพ่อยากเล่าว่าอะไรอีก เหมือนกับคุณจะมีการเปลี่ยนมุมมองวิสัยทัศน์ของคุณในเดือนหน้า แล้ว ชนะด้วยนะคะ ชนะขึ้น นิ่งขึ้น มั่นคงขึ้น เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอน เรื่องไม่คาดคิดคือ ถ้าคุณปรารถนาตำแหน่งงานน่ะ คุณจะได้ ถ้าคุณอยากจะย้ายงาน คุณจะได้ไป ถ้าคุณอยากจะไปพัฒนาไปแก้ปมบางอย่างข้างในลึกๆอ่ะ คุณจะทำถูกจุด จะมีข้อความบางอย่างให้คุณไปแก้ถูกจุด กระเทาะถูกทาง คุณจะกลับมามีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้น คุณจะกลับมารักตัวเองมากกว่าเดิม เมื่อคุณเจอกับสิ่งที่ไม่ดี คุณจะกลับมาได้รับชัยชนะ มีผู้คนที่รอคอยให้คุณสำเร็จอยู่ คุณจะมีสติมากขึ้น คุณจะเป็นคนที่นิ่งขึ้นในเดือนหน้า เงินก็มั่นคง การเปลี่ยนแปลงนี้มาพร้อมกับเจอ Hermit การตื่นรู้ อยู่คนเดียวก็ไม่เหงานะ หรือการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเรียนรู้ การนิ่งมากขึ้น เนี่ยแหละ ใครไม่นั่งสมาธิ คุณจะถูกให้บีบให้นั่งสมาธินะคะ หรือใครบางคนบอกว่า คุณตานั่งสมาธิไม่ได้เลย โอเค ถ้าคุณนั่งไม่ได้ คุณต้องไปจดจ่อกับสิ่งที่คุณรู้สึกจดจ่อกับมันได้นานๆ ยกเว้นมือถือนะคะ เช่นการปลูกต้นไม้ หรือการปั่นจักรยาน การเดินลู่วิ่ง การเดินในสวน นั่นก็คือสมาธิเช่นกัน อืม มาดูค่ะ ลงลึกกันหน่อย เรื่องงาน งานของคนราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรคะที่ทำงานคุณเหมือนคนในครอบครัวเลยใช่ไหม support กันดีใช่ไหมคะ หรือคุณอาจจะกลับมาทำงานกับครอบครัวก็ได้นะ ถ้าคุณจะออกจากงาน หรือคุณอาจจะไปต่างประเทศ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกหรอก แต่มีแผนจะไปต่างประเทศก็ได้นะคะ การงานในเดือนหน้าเป็นยังไง คุณอาจจะต้องไปเรียนรู้งานกับใครบางคน อาจจะมีบางอย่างที่คุณจะต้องจัดการมากขึ้นนะคะ หรือได้รับมอบหมายให้ทำงานมากขึ้นนะคะ แต่ตารู้สึกว่าคุณทำคุณได้อยู่แล้วอะ ทำอะไรเรียนรู้อะไรคุณก็ได้เก็บไว้ ความรู้นี้มันอยู่กับคุณอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่มีเรื่องไม่ดีนะคะ แต่อาจจะทำงานเยอะขึ้นหน่อย แต่คุณก็รู้สึกชอบทำงานอยู่แล้ว คนราศีสิงห์นะคะ มาดูเรื่องของความรักค่ะถ้าความรักของคุณมันไม่ มันเป็นแบบแอบๆเนี่ย มันคิดมาตลอด แอบส่อง แอบดูอะไรเงี้ยค่ะ แอบรักก็ได้นะ ตารู้สึกว่าคุณจะต้อง ที่ตาบอกไงว่าความรักของคุณเป็นยังไง ถ้าคุณอยู่กับคน toxic เนี่ย คุณก็จะปลดปล่อยตัวเองมาจากความรู้สึกที่คุณแบกอยู่ แล้วกลับมามั่นคง ถ้าคุณมีคู่ที่ไม่ ไม่โอเคในบางเรื่องเนี่ย แล้วคุณไม่กล้าพูดกับเขาอะ คุณมีความลับๆในใจที่คุณเครียดอยู่อะ ไพ่ก็บอกว่าลองสื่อสารดูไหม การเงียบบางทีมันก็ดีในบางมุมนะคะ แต่ในบางทีอาจจะต้องลองสื่อสารดู เพราะว่าคนคนนี้ ใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ คนรักเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนที่เรารัก ความรักจริงๆ คนที่เรารักหรือครอบครัวก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่สื่อสารน่ะ เขาอาจจะไม่รู้ว่าเราคิดอะไร มันอาจจะมีความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกคิดมาก เป็นกังวลนอนไม่หลับในเดือนหน้า แต่ คุณจะต้องไปเคลียร์ระดับลึกลงไปอีก คือคุณจะได้กุญแจแหละ สิ่งที่ตารู้สึกอะนะคะ ไปแก้ตรงนั้นได้ แล้วก็หวนกลับคืนมายังบัลลังก์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนนะคะ มาดูเรื่องเงินค่ะ ไพ่บอกว่า เงินในเดือนหน้าเขาอยากให้คุณ พูดกับตัวเองในสิ่งที่มันเป็นเชิงบวก เช่น ไม่รู้ว่าคุณพูดกับตัวเองว่ายังไงบ้าง ฉันไม่มีเงิน ฉันจน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เงินตั้งแต่วันที่คุณมาเจอคลิปนี้อะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับคุณว่า การเงินเนี่ย ถ้าจะดีมากขึ้น คุณจะต้องพูดเชิงบวกกับการเงินของคุณ ฉันมีมากเกินพอเสมอ ฉัน มีเงินในบัญชีมากเกินพอเสมอ หรือฉันมีรายได้หลากหลายช่องทาง คือถ้า คุณรู้สึกขาด การเงินของคุณมันจะติดติดขัดขัด แล้วคุณจะดึงดูดมาได้แบบพอมีพอกิน แต่ถ้าคุณเข้าใจเงินจริงๆว่าเงินเขาเคลื่อนที่อยู่แล้วเนี่ย เขาไปจากคุณน่ะ เขากลับคืนมามากกว่าเดิม มันก็จะเป็นเช่นนั้นนั่นเองนะคะ อืม บทสรุปค่ะ บทสรุปคนราศีสิงห์ คุณจะสมบูรณ์ขึ้นในเดือนหน้า อาจจะไม่ใช่หมายความว่าเรื่องน้ำหนัก แต่หมายความว่าเรื่องของจิตใจ บางคนจะออกจากชีวิตของคุณไป คุณอาจจะรู้สึกคิดมากในตอนแรก แต่ตอนสุดท้ายคุณจะรักตัวเองมากๆ คุณจะไม่รักตัวเองเลย ถ้าคุณไม่เจอกับความผิดหวัง ความทุกข์นะคะ มันคือบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ ราคาแพงหรือเปล่าไม่รู้ แต่คุณจะกลับมารักตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อย่าได้โทษตัวเองเกินไปเลยค่ะ ว่าทำไมฉันถึงมีโชคชะตาแบบนี้ ทำไมต้องเกิดแบบนี้กับฉัน มันมีบางสิ่งที่บอกกับคุณว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วก็ เมื่อคุณโอบรับความรู้สึกนี้ได้เนี่ยของตัวเองอะค่ะ มันจะทำให้คุณยกระดับพลังงานของคุณไปอีกขั้นหนึ่งอะนะคะ ไม่ว่าคุณอยากจะเจอคนรักแบบไหน คุณอยากจะเจอชีวิตอย่างไรเนี่ย คุณก็จะได้เป็นเช่นนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นจงต่อสู้ กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง แล้วดึงมันกลับมาเป็นของตัวเอง สิ่งที่คุณควรจะได้รับมานานมาแล้วนะคะ อืม อาจจะมีความกังวลหน่อย แต่สุดท้ายจบลงด้วยดีนะคะ มาดูสิ ไพ่อยากบอกคุณว่าอะไรเพิ่มเติม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเค อุ้ย มือไปโดนกระดิ่ง เห็นไหม เอาฤกษ์เอาชัย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ มืดๆมาก่อนนะ เนี่ย หรือแม้กระทั่งในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อาจจะมีอาจช่วงต้นเดือน หรืออะไรแบบเนี้ย ที่คุณรู้สึกว่า มันมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้น มันมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยสะดวกสบายเลยอะ รู้สึกอึดอัดอะ มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอก เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณยังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า จงเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ ถ้ามีนะ หรือถ้ามีคนเปรียบเทียบคุณน่ะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพออะ วางมันไว้ก่อน ถ้าคุณ ปรับพลังงานแล้วร่วมมือกับตัวเอง โอเค ฉันลุกขึ้นสู้ได้เมื่อไหร่อะ แสงสว่างมาจ่อรอเลยนะคะ และ สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณคิด คุณอาจจะต้องเอาตัวเองออกมาจากใครบางคน ต้องอยู่คนเดียวก่อน แต่มันแค่ระยะหนึ่งค่ะ พอหลังจากนั้นน่ะ คุณจะมีชีวิตที่แบบมีสีสัน สนุกสนาน แล้วก็เต็มอิ่มมากขึ้น ช่วงเวลาบางอย่างที่อารมณ์เหมือนโดนราหูอมอ่ะ อืม แบบนั้นน่ะ มันอยู่กับคุณแป๊บเดียวค่ะ มีวันหนึ่งที่ไม่ดี เดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็ดีได้เหมือนเดิมนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณ ก็ตาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็คิดเสียว่าในทุกๆวันเนี่ยเราเล่นเกมอยู่ ก็ให้คุณกระโดดเก็บเหรียญไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีในทุกๆวันมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันเลยค่ะ ตาก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตรงนี้เสมอนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ